น้องบอมตื่นแล้วครับ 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 อืม ยังตื่นไม่สุด มาแต่กายหยาบ กายละเอียดยังอยู่ กายละเอียดยังอยู่บนเตียง ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ ใช่ไหมครับน้องบอม เอาถีบกล้องอีก ไม่ให้ถ่าย ทำไม ดูทำหน้า ทักทายก่อน สวัสดีครับ น้องบอมตื่นแล้ว สวัสดีครับ แม่ทำอะไร แม่ไปทำอะไร ถามแม่ดิ แม่จ๋าทำอะไร แม่จ๋าต้มไข่ลวกอยู่ ทำไข่ลวกกับชงกาแฟอยู่ ใช่ป่ะ เดี๋ยวแม่จ๋าทำเสร็จแม่จ๋าพาหนูไปอาบน้ำด้วย เดี๋ยวน้องบอมอาบน้ำด้วย อาบน้ำก่อน เพราะน้องบอมยังเหม็นๆอยู่เลย ว่า อืม ว้ายหน้าใหญ่เต็มเฟรมเลย ไอ้อ้วน ไอ้ขนุน ไอ้ลูกขนุน ใช่ไหม ลูกขนุนใช่ป่ะ ลุกมานั่งก่อน ลุกมานั่งก่อน จะเกร็งคอไปไหนอะ ไม่ต้องรีบลูก พุงแข็งแข็ง พุงแข็งแข็ง ว้าย ว้าย น้องบอมตื่นแล้ว แต่น้องบอมจะหลับอีกแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวน้องบอมก็จะหลับอีกแล้ว น้องบอมตื่นมาไม่ร้องด้วย แต่น้องบอมงี่เง่านิดหน่อย งี่เง่านิดหน่อยใช่ปะ น้องบอมงี่เง่านิดหน่อย งี่เง่านิดหน่อย ไปข่วนตาทำไม ข่วนหน้าตัวเองทำไมอะลูก ฮะ เดี๋ยวให้แม่จ๋าตัดเล็บให้ เล็บยาวแล้วเนี่ย เล็บยาวอีกแล้ว ว้าย หาว หาวไม่จบไม่สิ้น อ่า เก่ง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 ขึ้นมา เดี๋ยวคอแข็งก่อน คอแข็งก่อน เดี๋ยวพ่อจะพาไปเที่ยว เนาะ พาไปเที่ยวไหนดี เที่ยวเมกะพลาซ่า ไปซื้อกันดั้ม